สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพริกไทยดำสปอยหนัง จากความเดิมตอนที่แล้วนะคะพระเอกได้รีบไปปิดประตู และก็ได้บอกกับนางเอกว่า ถ้าฉันจะจริงจังกับเธอฉันต้องทำยังไง ในที่สุดพระเอกก็ได้รู้ใจตัวเองสักที ว่าชอบนางเอกมากขนาดไหน โอ้โหกว่าจะรู้ได้เนาะลุ้นซะเยี่ยวเหนียวเลย แต่แล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อ ไปรับชมสปอยกันได้เลย แต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนอายขอคนละ1ไลค์และอย่าลืมกด sub ให้อายด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลย นางเอกได้บอกกับพระเอกว่า นายเลิกอ่อยฉันได้แล้ว จากนั้นนางเอกก็รีบเดินออกไป พระเอกรู้สึกหงุดหงิดมาก และไม่เข้าใจที่นางเอกพูดเลย เขาจึงรีบมาหาความหมายของคำว่าอ่อย มันคือการปฏิบัติต่อเพศตรงข้ามตามอำเภอใจ พระเอกก็พูดว่าเธอเห็นฉันเป็นคนยังไงกันนะ เธอเข้าใจฉันผิดแล้ว ในตอนนั้นแฟนของคิมยองฮีก็นั่งอยู่ข้างๆ เขาเป็นห่วงแฟนของเขามาก ที่มีอะไรไม่ค่อยจะบอกเขา ทั้งสองหน้าอมทุกข์กันมากเลย วันต่อมาคิมยองฮีได้ไปกดเงินที่ธนาคาร เพื่อที่จะเอาไปจ่ายค่าทำขวัญที่น้องชายต่อยเพื่อน ในระหว่างนั้นได้มีข้อความจากคู่กรณี ส่งมาบอกว่าได้รับเงินแล้วและจะถอนฟ้องให้ อย่าได้เจอกันอีกเลย คิมยองฮีรู้สึกตกใจมาก เธอรีบโทรหาแม่ของเธอ และก็ต่อว่าเอาเรื่องนี้ไปบอกแฟนของเธอทำไม แม่ทำให้หนูขายหน้ามาก หนูอายครอบครัวเราเกินกว่าที่จะไปแต่งงานกับเขา มันทำให้เรารู้เลยว่าปมในใจของคิมยอนฮีมันคือครอบครัวนี่เอง เธอรู้สึกไม่เหมาะสมกับแฟน เห็นแบบนี้ก็สงสารเธอเหมือนกันนะ ในส่วนของอนจุนชู เขาได้คุยกับเลขาของเขา เลขาของเขาได้ถามถึงการเดทกับนางเอก แต่อนจุนชูก็เล่าเรื่องที่เขาได้ยิน ที่พระเอกสารภาพกับนางเอก และเหมือนว่านางเอกยังหวั่นไหวให้พระเอกอยู่ สงสารอนจุนชูสุดใจเลยค่ะ อนจุนชูจึงชวนเลขาไปต่อยมวย ทั้งสองก็ใส่กันไม่ยั้งเลย ขอบอกว่าผู้ชายมาดนักมวยนี่หล่อสุดๆ ในส่วนของฮันจินจู เขาได้ซื้อชาไข่มุกไปฝากรุ่นพี่ที่ทำงาน เพราะคิดว่ารุ่นพี่คนนี้ชอบเธอ และเธอก็หวั่นไหวให้กับเขาอีกด้วย แต่จริงๆรุ่นพี่มีแฟนแล้ว วันนั้นที่เขาให้ยากับเธอ เพราะเขาเป็นคนที่รักสุขภาพ เขาไม่ได้คิดอะไรกับเธอเลย ขอบอกจังหวะนี้เธอถึงกับไปไม่เป็นเลยค่ะ ตัดภาพมาที่คิมยอนฮี เธอได้มาหาแฟนของเธอ และก็ได้ต่อว่าแฟนของเธอเกี่ยวกับเรื่องที่ช่วยเธอ เพราะเรื่องนี้เธอต้องการปิดบังไม่ให้แฟนรู้ ทำไมนายถึงอยากรู้เรื่องนี้จัง ทำให้ฉันอับอายมากๆ ทำไมต้องทำให้ฉันรู้สึกสมเพชตัวเองด้วย แฟนของเธอก็บอกว่า แล้วทำไมเธอถึงทำให้ฉันรู้สึกว่าเป็นแฟนที่แย่ด้วย เราคบมากันตั้ง10 ปีแล้ว ทำไมถึงไม่เชื่อใจกัน มีอะไรเธอก็บอกฉันได้นี่ ฉันอยากให้เธอพึ่งพิงฉันบ้าง ฉันไม่อยากให้เธอต้องดิ้นรนอยู่คนเดียว คิมยอนฮีก็สวนกลับว่า ทำไมฉันถึงต้องพึ่งพิงนายอยู่คนเดียว นายคิดว่านายรักฉันอยู่แค่คนเดียวหรอ ฉันก็รักนายเหมือนกันนะ และฉันจะใช้เงินคืนนาย โปรดรับไว้ด้วย จากนั้นเธอก็รีบเดินออกไป ระหว่างนั้นเพื่อนสนิทของเธอก็ได้ชวนเธอไปนั่งคุยกัน ฮันจินจูก็ระบายเรื่องรุ่นพี่ที่ทำงาน และก็สงสัยว่าทำไมเธอถึงไม่มีแฟนสักที ในตอนนี้คิมยอนฮีก็ไม่ได้บอกเรื่องที่เธอเจอมา เธอเก็บเรื่องนี้เอาไว้คนเดียว คิมยอนฮีได้ถามฮันจินจูว่า ไหนบอกว่ามีเรื่องใหญ่ไงถึงนัดมา เธอเอาแต่พูดเรื่องที่เธอไม่มีแฟน งอแงเป็นเด็กไปได้ จากนั้นทั้งสองก็ทะเลาะกัน วันต่อมาพระเอกได้มาเอาของที่บ้านพ่อของเขา ในตอนนั้นแม่ของเขาอยู่ด้วย แม่จึงชวนพระเอกให้อยู่ทานข้าวด้วยกัน พระเอกก็เห็นว่าพ่อกับแม่ของเขายังรักกันเหมือนเดิม พระเอกก็ได้ถามพ่อกับแม่ว่า เลิกแสดงได้แล้ว มันน่าขำสิ้นดี แม่ของเขาก็ได้ขอโทษพระเอกที่ละเลย และยังทะเลาะกับพ่อต่อหน้าเขาในตอนเด็กอีกด้วย แต่พระเอกบอกว่ามันสายไปแล้ว จากนั้นเขาก็รีบลุกขึ้นและออกไป ตัดภาพมาที่อนจุนชู เขาได้ชวนนางเอกมาที่ร้านหนังสือ โดยร้านแห่งนี้เขาเป็นเจ้าของ อนจุนชูได้วางหนังสือและขีดคำพูดที่สำคัญให้นางเอกเปิดอ่าน นางเอกได้เปิดไปทีละเล่ม และค่อยๆอ่าน นางเอกเดินไปหาหนังสือตามคำใบ้ จนมาถึงเล่มสุดท้าย เป็นหนังสือที่เขียนว่าฉันชอบเธอซวยแล้ว ในตอนนั้นอนจุนชูก็ได้มาด้านหลังนางเอก และก็พูดพร้อมกับที่นางเอกเปิดหนังสือ ว่าฉันชอบเธอซวยแล้ว ขอบอกเลยว่าฉากนี้โคตรโรแมนติกสุดๆ มันจะมีผู้ชายที่ทำแบบนี้อยู่บนโลกด้วยหรอ อนจุนชูก็ได้ถามกับนางเอกว่า วันเสาร์นี้เป็นวันเกิดของนางเอก งั้นเราไปเดทกันนะคะ วันนั้นคุณค่อยมาตอบผมว่าคุณคิดยังไงกับผม และเขาก็ได้มาส่งนางเอกที่บ้าน เขาได้ชวนนางเอกไปดูละครเวทีในวันเสาร์ ในตอนนี้นางเอกได้เปิดใจให้อนจุนชูบ้างแล้ว ระหว่างที่อนจุนชูกลับไปแล้ว พระเอกก็ได้มาหานางเอกพอดี พระเอกได้บอกว่าฉันไม่ได้มาอ่อยนะ ฉันแค่นึกถึงเธอเฉยๆ นางเอกก็ชวนพระเอกไปทานอาหาร ที่ร้านที่เคยไปด้วยกัน นางเอกรู้ว่าพระเอกมีเรื่องที่ไม่สบายใจ จึงเลือกที่จะนั่งอยู่ข้างๆและรับฟัง และทั้งสองก็ได้กลับมา พระเอกได้บอกกับนางเอกว่าที่ผ่านมาที่เราแยกจากนางเอก เขาได้คิดถึงนางเอกอยู่ตลอดเวลา เขาดีใจที่ได้เจอนางเอกที่เกาหลีทุกครั้ง ในตอนนี้นางเอกเริ่มหวั่นไหวอีกแล้ว เช้าวันต่อมา พระเอกได้มารับนางเอกเพื่อไปถ่ายงาน วันนี้นางเอกเมินพระเอกตลอดเลย พระเอกจึงถามนางเอกว่าโกรธอะไรเขา จากนั้นพระเอกก็ชวนนางเอกมาเล่นที่ร้านเก ม โดยทั้งสองเล่นเกมต่อสู้กัน โดยนางเอกชนะพระเอกทุกครั้งเลย จึงทำให้นางเอกและพระเอกปรับความเข้าใจกัน ระหว่างที่พระเอกถ่ายรูป เขาได้หันกล้องไปทางนางเอก และก็กดภาพถ่ายไปที่นางเอก แบบนี้แสดงว่าพระเอกรักนางเอกแล้วละสิ เพราะพระเอกเคยบอกว่า ถ้าพระเอกได้ถ่ายรูปใคร แสดงว่าเขาต้องรักคนนั้นมากๆ ในที่สุดพระเอกก็ได้รักนางเอกจริงๆแล้ว ในส่วนของแฟนคิมยองฮี เขาได้มาทำอาหารกับแม่ของเธอที่บ้าน เพื่อทำพิธีครบรอบวันตายของพ่อเธอ โดยแม่ของคิมยองฮีได้บอกเธอว่าให้หายโกรธแฟนเธอได้แล้ว วันนี้เขาก็มาช่วยทำกับข้าว และแถมยังจัดข้าวของให้ด้วย จากนั้นนางเอกได้ชวนคิมยองฮีกับฮันจินจูมาดื่มในเย็นนี้ พระเอกได้ล้างรูปที่ถ่าย และรูปที่เขาถ่ายก็มีนางเอกด้วย พระเอกรีบมาหานางเอก และบอกกับเธอว่าขอเวลา 3 วินาที จากนั้นเขาก็รีบเข้าไปกอดนางเอก นางเอกก็ถามว่านายป่วยหรอ และก็เอามือจับไปที่หน้าผากพระเอก จากนั้นก็รีบไปซื้อยามาให้ นางเอกจึงอาสาขับรถเพื่อไปส่งพระเอกเอง พระเอกก็ถามกับนางเอกว่า ที่เธอทำดีกับฉันเธอยังชอบฉันใช่ไหม เธอไปซื้อยาแล้วก็ยังขับรถมาส่งฉันอีก นางเอกก็บอกว่าให้ขอบคุณดีกว่านะ คนที่ซื้อยาแล้วมาส่งเขาต้องชอบทุกคนเลยหรอ งั้นตอนนั้นเมื่อก่อนที่เธอเคยซื้อยาให้ฉัน เธอก็ชอบฉันละสิ พระเอกเริ่มนึกขึ้นมาว่า มันเริ่มตอนนั้นนั่นเอง พระเอกเริ่มชอบนางเอกตอนนั้นนั่นเอง พระเอกจึงขอนางเอกเดทในวันพรุ่งนี้ ก็คือวันเสาร์วันเกิดของเธอนั่นเอง แถมยังนัดเวลาตรงกับอนจุนชูด้วย เพื่อที่จะได้รู้ว่านางเอกเลือกที่จะไปกับใคร เพราะว่าพรุ่งนี้เขานัดเดทในเวลาเดียวกัน นางเอกได้มาหาเพื่อนของเธอทั้งสอง เธอเล่าเรื่องนี้ให้ทั้งสองฟัง ทั้งสองจึงถามว่าเธอตกลงจะไปกับใคร และทั้งสองก็เดาว่าต้องไปหาพระเอกแน่ๆ ทั้งสองพูดพร้อมกันเลย ทำให้เขาทั้งสองหายโกรธกันในรอบที่แล้ว ถึงวันที่นัดเดท นางเอกคิดหนักมากที่จะต้องไปกับใคร เกิดมาสวยก็แบบนี้แหละ พระเอกกับอนจุนชูเตรียมแต่งตัวอย่างหล่อเพื่อไปหานางเอกนั่นเอง แต่แล้วนางเอกก็มาหาอนจุนชูที่โรงหนัง เพื่อมาบอกว่าเธอไม่ได้ชอบเขา และก็ขอโทษที่ไม่สามารถรู้สึกแบบนั้น จากนั้นนางเอกก็เลือกที่จะเดินจากไป โอ้ยสงสารอนจุนชู ในส่วนของพระเอกเขาได้โดนรถชน ตอนนี้เขาอยู่ที่โรงพยาบาลทำให้เขาไม่ได้ไปตามนัดที่นัดกับนางเอกไว้ เขาจึงรีบโทรไปหานางเอก และก็ถามเธอว่า เธอไม่ได้ไปที่เรานัดกันใช่ไหม พอดีเกิดปัญหา ฉันจึงไม่ได้ไป นางเอกก็บอกกับพระเอกว่าฉันบอกนายแล้วว่าฉันไม่ไปวันนี้ฉันมีนัดกับอนจุนชูทั้งที่จริงแล้วนางเอกไปยืนรอพระเอกอยู่นั่นเองจากนั้นนางเอกก็ร้องไห้เดินกลับบ้านในช่วงฝนตกแต่อนจุนชูได้มายืนรอนางเอกที่หน้าบ้านนางเอกรู้สึกตกใจมากและก็ถามอนจุนชูว่าไม่คิดจะโกรธเขาบ้างเลยหรอที่เดินออกมาแบบนั้นอนจุนชูก็บอกกับนางเอกว่าเขามายืนรอนางเอกเพราะยังไม่ได้บอกคำนึงสุขสันต์วันเกิดนะครับนางเอกร้องไห้แล้วก็ถามเขาว่ายังไม่สายไปใช่ไหมคะจากนั้นนางเอกก็เข้าไปกอดอนจุนชูแต่ระหว่างนั้นพระเอกได้รีบมาหานางเอกที่บ้านเขาได้แต่แอบมองนางเอกที่กอดอนจุนชูอยู่ในจังหวะนี้ไม่รู้จะสงสารใครก่อนดีพระเอกเห็นแบบนั้นจึงรีบมาดื่มที่ร้านจินชังฮยอกพระเอกก็นึกถึงช่วงที่เขาไปถึงสถานที่ที่นัดกับนางเอกไว้แล้วแต่ปรากฏว่าเขาโดนรถชนทำให้เขาต้องเข้าโรงพยาบาลและก็ไม่ได้ไปหานางเอกนั่นเองพระเอกอุตส่าห์รู้ใจตัวเองแล้วแท้ๆแต่กลับมีอุปสรรคให้ไม่ได้ไปหานางเอกแบบนี้แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะสัญญาเหมือนเดิมว่าจะรีบทำให้เร็วที่สุดมือหงิกมืองอแล้วทุกวันนี้ขอกำลังใจหน่อยคนละ1ไลค์ก็พอไปของจริงแล้วบ๊ายบาย